ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียน Prompt Engineering with GitHub Copilot ครับ โดยในตอนแรกนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักเนาะแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนว่า GitHub Copilot นั้นคืออะไรนะครับ โดยจะต้องบอกง่ายๆครับ สมมติว่าเราเป็นนักพัฒนาโปรแกรม หรือว่าต้องการที่จะพัฒนา product ของสตาร์ทอัพสักตัวหนึ่ง จะต้องมีการแข่งขันเนาะทั้งกับคู่แข่งเอ่ยนะครับผมรวมถึงการแข่งขันกับเวลาด้วยนะครับการปล่อย product ออกไปให้เร็ว แน่นอนว่ามันก็จะเป็นข้อดีของการทำแอปพลิเคชันหรือสตาร์ทอัพปล่อยไปในตลาดนั่นเอง ซึ่งตัว GitHub Copilot นี้เรียกได้ว่าเป็นเปรียบเสมือนเนาะกับคู่หูโปรแกรมเมอร์ของเรานั่นเองครับจากเดิมเนี่ยที่เราอาจจะมีตัวคนเดียวในการคิดไอเดียในการเขียนโปรแกรมด้วยในการทำทดสอบโปรแกรมต่างๆ ด้วย แต่ GitHub Copilot ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีหน้าที่ในการช่วยเราในการเขียนโค้ดนะครับและรวมถึงช่วยในการทำงานในทุกเรื่องที่ผมได้กล่าวมาไว้นั่นเองนะครับจากเดิมเนี่ยที่เราคิดว่างานนี้เนี่ยใช้เวลาหนึ่ง man day หรือว่า หนึ่ง วันในการทำหรือว่า สิบ วันในการทำเนี่ยแน่นอนว่างานในส่วนนี้ระยะเวลาก็จะลดลงนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว GitHub Copilot ถูกสร้างขึ้นโดย GitHub โดยใช้โมเดลจากบริษัทระดับโลกอย่างเช่น OpenAI นั่นเอง และแน่นอนว่าในปัจจุบันนะสามารถใช้โมเดลของบริษัทอื่นๆเข้ามาเพื่อทำให้การทำงานของเราเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองฮะซึ่งแน่นอนนะผมว่าการที่เราเนี่ยมีโมเดลที่ชาญฉลาดแบบนี้เนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนว่าเรามีผู้ช่วยในการหา pattern นะครับในการเขียนโค้ดหรือรวมถึงการทำ best practice ต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพอเรารู้จักเกี่ยวกับ GitHub Copilot แล้วเรามาลองดูที่มาของเขากันบ้างดีกว่านะฮะโดยแน่นอนครับไอเดียของการสร้าง GitHub Copilot ขึ้นมาเนี่ยนะครับเกิดมาจากไอเดียการที่อยากจะให้นักพัฒนาโปรแกรมเขียนโค้ดได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าอยากจะให้ time to market หรือว่าการที่ Product ของเราแอปพลิเคชันของเราฟีเจอร์ต่างๆของเราถูกปล่อยออกไปสู่ตลาดเร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามีงานวิจัยจากทาง GitHub เองนะครับผมที่บอกว่าการใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยอย่างเช่น GitHub Copilot สามารถช่วยทำให้งานเดิมๆรวดเร็วขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าฟีเจอร์ต่างๆของ GitHub Copilot เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะไม่ว่าจะเป็น Auto Complete การเขียนโค้ดสักพักหนึ่งแล้วมันมีคำแนะนำอะไรต่างๆเด้งขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องเขียนเองใหม่ทั้งหมด และปัจจุบันครับผมมีฟีเจอร์ต่างๆที่ไปไกลกว่านั้นมากๆครับอย่างเช่นตัวส่วนของ GitHub Copilot Chat นั่นเอง เราสามารถแชทคุยกับตัว Copilot เนี่ยเพื่อให้เขาทำงานบางอย่างให้เราได้ รวมถึงการทำการ clean code การสร้าง test case อะไรต่างๆนะครับซึ่งภายในคอร์สนี้เราจะมาพูดถึงทุกฟีเจอร์หลักที่จำเป็นสำหรับเหล่านักพัฒนาโปรแกรมเลยครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจจะอยากใช้งาน GitHub Copilot กันแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนว่าการใช้งาน GitHub Copilot เนี่ยมันก็มีตั้งแต่การใช้งานผ่าน ไอ ดี อี อย่างเช่นตัว Visual Studio Code เลยนั่นเอง ซึ่งสามารถทำงานในส่วนของ Code Completion ครับ ก็คือพิมพ์โค้ดอะไรต่างๆ แล้วอยู่ๆก็มีข้อความเด้งมาให้เราทำให้เราเนี่ยสามารถเขียนโค้ดได้รวดเร็วยิ่งขึ้นเนาะ และแน่นอนครับว่าใครที่ไม่ได้ใช้งาน Visual Studio Code เขาก็ยังมีการรองรับนะผม ไอ ดี อี ต่างๆ อีกเพียบเลยครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเขียนแบบ ซี แอล ไอ หรือผ่าน Command Line เนี่ยเขาก็มีตัวส่วนเสริม แล้วก็ให้เราใช้งานได้ผ่าน ซี แอล ไอ ด้วยเช่นกันครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าประโยชน์ของการใช้ Copilot เนี่ยมีอะไรบ้างผมก็ได้ list มาเป็นข้อๆ ดังนี้แล้วครับ ข้อแรกนะครับแน่นอนว่ามันเป็นการเพิ่มความรวดเร็วในการเขียนโค้ด และก็การลดต้นทุนในการพัฒนาโปรแกรมครับ จากเดิมที่เราใช้ หนึ่ง คน ตอนนี้เราอาจจะใช้ หนึ่ง คนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ถึง หนึ่ง วันแล้วก็ได้ในการสร้างของใหม่ๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ในการเขียน การเขียน test ต่างๆ หรือรวมถึงการ Clean Code ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งข้อดีของการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถมองภาพรวมของ Product ตัวหนึ่งในการพัฒนาโปรแกรมได้ครับ อย่างเช่น ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยฟีเจอร์ของเราเนี่ยต้องมีอะไรบ้างการทำงานอะไรบ้างด้านใน มากกว่า logic รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มี pattern ชัดเจน ซึ่งแน่นอนว่าตรงส่วนนี้ เอ ไอ สามารถช่วยเราทำงานได้เลยครับ ข้อที่ สอง ครับผมก็คือการลดข้อผิดพลาดที่มันซ้ำซากนั่นเองครับ เรียกง่ายๆก็คือเจ้าตัว GitHub Copilot เนี่ยจะทำการไปค้นหาความรู้จาก code base ทั่วโลกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านตัว repository ใน GitHub เอง หรือรวมถึงการเข้าไปดูผ่านทางหน้าเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่น Stack Overflow และเว็บไซต์อื่นอีกเพียบเลย เพื่อที่จะดูว่าโค้ดต่างๆ ที่เรากำลังเขียนอยู่นั้นมันตรงกับ pattern ไหน หรือว่าโค้ดต่างๆ ที่เรากำลังจะให้โปรแกรมนั้นทำงานเนี่ยมันทำงานเป็นฟีเจอร์อะไร มีการทำงานอะไรรับข้อมูลอะไรเข้ามาบ้าง แน่นอนว่าจากเดิมที่เราอาจจะต้องพิมพ์ ซึ่งอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ ในที่นี้เนี่ยเขาก็จะมีการค้นหาแล้วก็แนะนำของต่างๆ เอามาให้เราแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ช่วยในการลดความผิดพลาดเรื่องของ syntax error เนาะที่บางคนอาจจะต้องย้ายภาษาในการทำโปรเจกต์ที่มีความหลากหลายกันเนี่ยได้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ สาม ครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้บ่อยมากๆเลยเนาะนั่นก็คือช่วยลดระยะเวลาในการเรียนรู้ครับผม แน่นอนว่าถ้าอยู่ๆตอนแรกเราเขียน JavaScript TypeScript มาทั้งปีเลย แล้วอยู่มีโปรเจกต์หนึ่งที่เราจะต้องไปเขียน Go หรือไปเขียน Rust การที่เรานะครับย้ายภาษาแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะต้องไปนั่งเปิด tutorial หรือว่าคู่มือต่างๆ แต่แน่นอนครับการขึ้นโปรเจกต์แบบรวดเร็วเนี่ยเราอาจจะต้องลดระยะเวลาตรงส่วนนี้กันนิดหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่า syntax ตรงไหนภาษาตรงไหน หรือว่าการติดต่ออย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องการย้ายจากการเขียน TypeScript เดิมๆที่เราเซียนอยู่แล้วมาเป็น Go แล้วเราบอกว่าต้องการที่จะทำการติดต่อ เอ พี ไอ ใน Go เนี่ยเราเขียนไม่เป็นใช่ไหมดังนั้นแล้วครับผมถ้าเกิดเราติดตั้งตัว GitHub Copilot เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือเนาะในการช่วยเราบอกว่าอ่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการติดต่อ เอ พี ไอ แบบนี้ทาง Go เขียนภาษาแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะลดระยะเวลาในการไปอ่าน tutorial ตั้งแต่แรกนะค่อนข้างเยอะเลยนั่นเอง และข้อที่ สี่ ครับ ข้อนี้น่าจะเหมาะกับหลาย ๆ ทีมมาก ๆ เลยนะครับนั่นก็คือการเพิ่ม productivity ของคนในทีมนั่นเองครับหลายคนอาจจะบอกว่าข้อนี้มันจะซ้ำกับข้อแรกไหมทำงานได้รวดเร็วขึ้นไหมไม่ครับข้อนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ว่าปกติแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมี developer คนใหม่เข้ามาในทีม เราอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เนาะหรือว่าปรึกษาพี่ๆ senior นะครับว่าโค้ดตรงนี้มันคืออะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่การใช้ GitHub Copilot ในที่นี้เขาก็จะมีการเรียนรู้ครับผมแล้วก็มีการแนะนำมาว่าอ่าโค้ดตรงส่วนนี้ทำงานยังไงสามารถสอบถามนะครับเจ้าตัว GitHub Copilot แทนการรอพี่ๆในทีมที่เขาอาจจะยุ่งกันทั้งวันในการตอบคำถามเราได้ด้วยนั่นเอง เรียกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าหันซ้ายหันขวาแล้วไม่เจอใครก็สามารถถามตัว GitHub Copilot ได้นั่นเองฮะซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์เจ๋งๆ ของตัว GitHub Copilot เนาะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยตัว GitHub Copilot มันเป็นแค่หนึ่งในบริการของทาง GitHub เท่านั้นนะ และสำหรับใครที่เรียนคลาสเรียนนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะมาทดสอบทักษะด้าน GitHub ของตัวเองนะครับผมทาง GitHub เนี่ยเขาจะมีตัวนี้ด้วยครับ GitHub Certification ครับก็เป็นการสอบ cert ของทาง GitHub นั่นเองเนาะซึ่งแน่นอนครับผมว่าตัวใบ cert นี้เนี่ยก็จะสามารถการันตีได้เนาะว่าเราเนี่ยมีความสามารถด้านการใช้งาน GitHub ได้นั่นเองครับโดยใบ cert นะผมก็มีตั้งแต่ level GitHub Foundation ครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการทำความเข้าใจพื้นฐานการใช้งาน GitHub เนาะอย่างเช่น วิธีการใช้งานนะครับผมใช้งานยังไง repository เป็นยังไง เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะการันตีว่าตัวเองใช้งาน GitHub เป็นตัวใบ cert ตัวเนี้ยจะเป็นตัวแรกที่เราต้องสอบได้เลย และแน่นอนครับพอทำงานไปสักพักหนึ่งอยากให้งานของเราเนี่ย automation เนาะทำ ซี ไอ ซี ดี ได้ทำ automate workflow ต่างๆ ได้ทำ pipeline ได้ ตัวนี้ครับจะเป็นใบ cert ตัวต่อไปที่ผมอยากให้ทุกคนไปสอบครับ นั่นก็คือตัว GitHub Actions นั่นเองครับ โดยตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะว่าใครที่ทำงานสายเว็บแอปพลิเคชันหรือว่าทำ DevOps เนี่ยต้องมานั่งดูต้องมานั่งสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเอง ส่วนใครครับผมที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ครับหรือรวมถึงการดูเรื่องสิทธิ์ต่างๆ การเข้าถึงเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆ จะมี cert อยู่ สอง ตัวก็คือ GitHub Advanced Security กับตัว GitHub Administration ครับสองตัวนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Security ครับ ก็จะดูสิทธิ์ในการเข้าถึงเนาะ แล้วก็รวมถึงวิธีการ implement security ต่างๆ นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเป็น cert ที่สำคัญมากๆเลย และสำหรับในคลาสนี้ครับ ก็จะมี cert ตัวส่วนของ GitHub Copilot ด้วยนั่นเอง ใครที่อยากจะให้โลกรู้นะว่าฉันเนี่ยใช้งานตัว GitHub Copilot เนี่ยเขียนโค้ดคู่กับ เอ ไอ ได้เป็นเนี่ย บอกได้เลยครับว่า cert ตัวเนี้ยห้ามพลาดเลย ใครเรียนจบคลาสนี้ไปลองสอบกันได้เลยนะ ซึ่งเราก็มีข่าวดีมาบอกครับสำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าทำงานในสถานศึกษาเนาะเรามี GitHub Student Developer Pack มาให้นั่นเองครับ โดยเราสามารถลงทะเบียนไว้ได้เลย ในนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลที่จำเป็นเครื่องมืออะไรต่างๆ ให้เราเต็มไปหมด และรวมถึงรายละเอียดในการสอบ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษานะเขาจะมี offer ในการเข้าไปสอบใบ cert ที่เราบอกกันไว้ได้นั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับทางผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Microsoft ของเราเขาก็จะมีคอร์สเรียนมาให้เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าเรียนได้ที่เว็บไซต์ที่เราทิ้งไว้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โดยตัวนี้ก็จะอิงกับตัวหลักสูตรของเราด้วยที่เราเรียนกันตอนนี้ นั่นก็คือพื้นฐานของ GitHub Copilot ทำความเข้าใจโปรแกรมคู่ เอ ไอ นั่นเอง โดยตัวนี้ก็จะเป็นหลักสูตรภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดเราเรียนครบจบเราก็จะได้แบชหรือว่าเป็นป้ายเอาไว้แปะเรซูเม่แปะ portfolio เพื่อเอาไว้ใช้ทั้งการเรียนต่อแล้วก็ฝึกงานของเราได้นั่นเอง แน่นอนว่าเขาจะมีเก็บแต้มอะไรสนุกๆ ให้เราได้เล่นตลอดทั้งเส้นทางในการเรียนรู้เลย ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ learn dot microsoft dot com แล้วก็เลือกเรียนใน path ที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ มาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนน่าจะเห็นภาพรวมแล้วก็ประโยชน์ของตัว GitHub Copilot กันเรียบร้อยนะครับ ในตอนหน้าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งาน GitHub Copilot ผ่านเครื่องของเราได้ไงบ้าง ไปลองดูกันเลยครับ